ชอบลุคนี้มากผมดำ มันดำไปครับ ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอ ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ หลงรักเจ้าอยู่ ละมุนมาก ไม่มีถ่ายละครเหรอไฟน้ำค้างเนี่ยผมได้คิวถ่ายแล้วครับวันที่สามสิบนะครับ สามสิบเลยนะฮะ ทรงผมเหมือนพลทหารเหรอ ดู teaser ไฟน้ำค้างฮะ มี teaser แล้วเหรอ ยูไม่เล่น เอ ไอ กับเขาเหรอ เล่นไม่เป็นฮะ โอ้ยคุณออลัม คุณล่ำตังเยอะนะฮะ ใช้ยาสระผมอะไร เดี๋ยวว่าผมโฆษณาผมใช้อันนี้ของพี่หนุ่มกรรชัยที่ พี่นุ่นวรนุชเป็นพรีเซนเตอร์ไง เอามาทำนะครับผมเลยเป็นสีดำนะครับ ไรโอ แชมพูไรโอปิดผมขาว ใครก็ปิดผมไม่ได้ นะ จากวันนั้นที่เธอผ่านมา โชคชะตาให้เราเจอกัน แล้วเวลาก็พัด พาฉัน ไปไกลจากเธอ ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามาแทนที่คำว่าเรา ไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ โอ้โหเพลง เพรา ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้น ในสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปนานนาน มันจะลบจะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ภาพจำยังภาพจำภาพภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพ ในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนราง ภาพจำของเรานั้นมัน ต่างกัน อยากฟังเพลงสูงๆก็ไปเปิดใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สุดใจใช่ครับผมร้องจนสุดใจแล้วครับ บอกบุญทีอยากผมยาวไว ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ โอ้นี่ก็สองเดือนกว่าแล้วนะ กดอันดูตรงไหนมีครั้งได้ไหมให้แค่ ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในว่า กินอะไรกินโรตีไหมพรุ่งนี้ กินไหมอ้วนไหม เสื้อสวย ขอบคุณที่รักกัน เก็บแรงไว้เรียนดีกว่าเนาะทุกคน ไม่อ้วน ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่จะกรุณาไม่อ้วนนานๆกินที ริวเมมโมรี่คาถารักเดียวหนูเป็น เอฟ ซี จากนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวเติมเงินมาเปย์นะคะไว้ค่อยเปย์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะฮะ ผมต้องเตรียมคีย์บอร์ดให้ครู อ๋อ เอาเพิ่งเติมเหรียญขอบคุณคุณ จะมีงานแถวสมุทรปราการไหมยังไม่มีครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนีไปงานเดี๋ยวนี้งานไปเอ้า ไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นไม่เป็นแล้วฮะ ยี่สิบสามไงสมุทรปราการอ่า นั่นแหละวันที่ยี่สิบสามครับสมุทรปราการครับ เล่นคีย์บอร์ดหน่อยครับผมลืมไปแล้วอ่ะผมเล่นไม่เป็นแล้วอ่ะ จริงๆนะ ผมเล่นแบบมั่วไปแล้วลองไหมลองไหมลองไหมอุ้ยขอบคุณคุณจูนนะครับคุณจูน อักษระเหรอ ปืนยิงเงินมาให้นะฮะ อ่ะลองลองลองนะลองนะ ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันแล้วมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยแล้วมอบความรักให้ กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เรา ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ให้ฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธ รู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด ไป ได้ยินเสียงไหมถ้าผมหันออกไม่ได้หันหา ไม่ได้หันหา เพราะมากนะเห็นไหม อ๋อได้ยินเสียงได้ยินเสียง ร้องด้วยใช่ไหมครับ เธอตะโกนขนาดนั้น อะไรต่อดีอีกสักเพลงนึงแล้วกัน เธอเข้ามากระชับหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกเอาใหม่ เธอเข้ามากระชับหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง คมตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ขอบคุณสร้อยครับ กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องลงไปรับครูแล้ว เชือกวิเศษเหรอ ดีใจนะที่ทันอยู่ไลฟ์ คิดว่าเป็นความสุข สิบนาทีว่าไปแล้วกลับมายังร้องอยู่ เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วจริงๆเดี๋ยวไปแล้วจริงๆถ้ากองว่าอยู่บ้านเข้มคนเดียวเต็มวงจริงๆมันทำกองได้นะเนี่ย แต่ว่าผม ผมไม่ได้ศึกษาไงเลยเล่นไม่เป็น รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันจะไม่ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านี้นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว สามห้าสองคืออะไรอ่ะ คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ มันก็อบอุ่นด้วยไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาว และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยไปนานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรัก เพียง คุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนาน ก็จะรักแค่คุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว ไปแล้วฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ ผมไป ลงไปแล้วครูมาสอนร้องเพลงก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกของขวัญนะฮะ โอ้ ถูกใจ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เฮ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ ถูกละ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ครั้งแล้วนะครับ ขอบคุณที่ช่วยกดเคาะหัวใจมารัวๆนะครับ หน้าจอจะแตกหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเลยนะจ๊ะ ไว้มีโอกาสเจอกันครับผม แหมมาพิมพ์ว่าให้ถึงแสนก่อน พอผมพูดปุ๊บคุณก็จะไม่กดกันไง ผมรู้ ขอบคุณหนูพลอยนะฮะ บาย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  โอเค สำหรับใครว่างๆนะครับ อยุธยาพรุ่งนี้มาแวะเจอกันได้นะครับ ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้าค่อยมาเจอกันนะครับ พรุ่งนี้ใครหยุดก็มาเจอ ใครไม่หยุดก็ทำงานนะครับ หนึ่งแสนแล้ว โอ้ สวีทเฮิร์ต ปะการังนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ มาบ่อยๆนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ